บุญสัมพันธ์ถึงได้เจอคลิปนี้นะคะ ถึงใครก็ตามที่เป็นลูกหลานพญานาคเนาะ หรือไม่ก็ตาม เป็นว่าคุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์นะคะ กับท่าน ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ ไปดูกัน คนที่มาเจอคลิปนี้ เอ้า บางคนนะคะ ผิดหวังอกหักมากับความรัก ใช่หรือไม่ คุณกำลังจะก้าวข้ามผ่านได้สำเร็จนะคะ คุณกำลังจะมีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่ จะมีคนใหม่เข้ามาในชีวิตนะ หลายคนทำงานนะคะ จะประสบความสำเร็จมากๆ ชื่อเสียงโดดเด่น มันเหมือนทุกขลาภเหรอ อาจจะแบบว่าเฮ้ย เรื่องความสัมพันธ์ความรู้สึกไม่โอเค แต่เรื่องอื่นปังมากๆนะคะ มีชื่อเสียงโด่งดังโดดเด่น งานหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบประสบความสำเร็จ มีคู่แข่งคุณก็แบบว่าเด่นกว่าแล้วก็ชนะ แต่สิ่งที่มันขัดใจก็คือแบบนี่แหละ ไม่ได้ดั่งใจอะความรักช่วงนี้ Queen of Cup นะคะ ช่วงนี้กำลังฮีลใจตัวเอง หรือแบบว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีใครสักคนนะคะ ที่ไว้ใจได้ เชื่อใจได้เข้ามาให้คำปรึกษาในเรื่องของการ healing จิตใจ เยียวยาจิตใจนะคะ Three of Wands ขึ้นมา กำลังจะมีบางสิ่งเข้ามาค่ะ ซึ่งมันเป็นข่าวดีมากๆในระยะใกล้ๆเนี้ย เป็นข่าวดีที่คุณรอ ใกล้ๆนี้น่าจะไม่เกิน 2 เดือนนะ Ten of Swords นะคะ หลายคนมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพอยู่ใช่หรือไม่ มาดูสิคะ ท่านอยากบอกอยากสื่ออะไรคุณนะ ถ้าใช่เราก็ไปต่อ ถ้าไม่ใช่ก็วางก่อน แสดงว่ายังไม่ใช่เมสเสจคุณ มาดูท่านอยากบอกอะไรคุณ มีคน toxic ใส่คุณ มีคนแบบคิดไม่ซื่อไม่ดี หรือทำอะไรลับหลังคุณนะคะ หรือถ้าคุณทำสิ่งนั้นจะถูกเปิดเผย หรือถ้าไม่ใช่คุณใครก็ตามนะ เรื่องนี้คุณจะรู้ความจริง The Empress นะคะ ไพ่แห่งความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้น จินตนาการดาวศุกร์ความรัก บางคนมีคนแอบชอบแอบปลื้มแอบรักคุณนะคะ ท่านอยากจะบอกคุณนะคะแบบคุณยังไงก็ไม่อดตายหรอก ถ้ามีปัญหาเรื่องเงินนะคะ จะมีคนมายื่นมือให้ความช่วยเหลือ เป็นสายนารีอุปถัมภ์ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม คือเพศตรงข้ามจะให้ความช่วยเหลือ หรือช่วยเหลือแบบลับๆก็ได้นะ โอ้ The Lover มีคนเข้ามาชอบจริงๆ คนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่ต้องระวังนะคะ อาจจะเป็นแบบว่า รักทางเลือกหรืออะไรได้ เพราะว่าเสน่ห์รุนแรง <laughs> มีคนมาชอบนะคะ แต่ที่สำคัญนะ ถ้าคุณโสดนะ บอกไว้เลยว่า คนนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะเป็นคู่คุณได้ค่ะ The Hangman นะคะ หลายคนหลายท่านช่วงนี้ไม่ค่อยได้นั่งสมาธิหรือเปล่า ท่านก็มาบอกคุณนะคะ นั่งสมาธิบ้างนะ หรือว่าปฏิบัติบ้างนะ ช่วงนี้นะคะ มาทั้งแบบ องค์ปู่เลยนะคะ มาเป็นคู่อ่ะ มาเป็นคู่เลยนะคะ บางคนก็หมอโบไม่รู้ว่าเป็นสายไหนองค์ไหนนะ แต่มันสายปฏิบัตินะคะของคุณ King of Cup Knight of Cup นะคะ โอ้กำลังจะได้เงินนะ โชคลาภค่ะ แต่จะมาในลักษณะของคนเอามาให้คนมา support คุณนะคะ เลิศมาก หรือว่าคนมาแบบอุดหนุนคุณมา support ผลงานคุณ หรือว่า มีความแบบ อาจจะได้เงินในเรื่องของออนไลน์ หรือจะได้เงินที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของธุรกิจหรือว่า คนยอมรับในความสามารถอะ พรสวรรค์อะไรอย่างนี้ด้วย แต่คุณจะได้ข่าวดีเรื่องเงินแน่นอนนะคะ หลายคนกำลังศึกษาข้อมูลต่างๆนานานะคะ ในการแก้ไขปัญหาเรื่อง งานหรืออะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ถ้าเป็นไปได้ถ้าทำบุญกับสัตว์นะคะ เอาแหละ เหมือนมีบางอย่างอยากจะบอกอะเหมือนท่านอยากจะบอกคุณนะคะ เป็นการเชื่อมต่อเป็นแบบคุณกำลังจะเจอคู่นะคะ ลูกหลานใครที่เป็นสายยานพญานาค ใครโสดอยู่ คุณกำลังจะเจอคู่ เป็นคู่ที่คู่กันแล้วอ่ะ คู่กันมาแล้วไม่แคล้วกันอ่ะ คนคนนี้นะคะ ชัดเจนคนนี้จะมีความเป็นธาตุน้ำแล้วก็ธาตุลมนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ คุณมีเกณฑ์อย่างมาก ยังไงยังไงคุณจะได้เจอคู่ที่เคยทำบุญมาร่วมกัน นะ เคยทำบุญมาร่วมกัน อันนี้คือพญานาคขึ้นมาเลย บางคนก็เคยไปไหว้ กับแฟนนะคะ คุณกับแฟนไปไหว้มาด้วยกันนะคะ ถ้าใครที่มีแผนกำลังจะไปไหว้ <laughs> หรืออะไรก็ตามนะคะ คุณเห็นไหม10 เหรียญ เหมือนคุณกำลังจะได้เงินก้อนนะคะ จะได้เงินก้อน แต่ระวังอย่าให้ใครยืมเงินนะ เพราะยืมเราไม่ได้คืนนะคะ อ่ะ มาดูสิคะ โชคลาภจะได้ยังไงอ่ะ อ่ะได้มาจากชื่อเสียงความสามารถหรือมีโอกาสเข้ามานะคะ มีโอกาสเข้ามา เหมือนวิกฤตในโอกาสนะ เหมือนวิกฤตในโอกาส เนี่ย เหมือนแบบเฮ้ยอยู่ดีก็ได้งานหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนแบบเอาโอกาสมาให้คุณค่ะ จงไขว่คว้านะคะ จงไขว่คว้า มีคนเอาโอกาสมาให้ สาธุนะคะ ช่วงนี้ถ้าใครจะเดินทางไปสักการะ หรือโบไม่รู้นะว่าคุณเคยไปขออะไรไว้ แต่มันเหมือนคำมั่นสัญญามันขึ้นมานะคะ โอเค ขอให้คุณโชคดีนะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยค่ะ เลิฟเลิฟค่ะ